สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เริ่มต้นของเดือนกรกฎานะคะเนาะ สายวิ่งสายรูดคือหนึ่งก็ถ้าใครวิ่งใครรูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้วิ่งไม่ได้รูดก็ขอโทษขออภัยเนาะมาเอาใหม่นะคะ เสียดายเนาะเป้ก็คิดอยู่หนึ่งเก้าหนึ่งเอ๊ะหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะเป้ข้ามไปหนึ่งแปดนะคะ <laughs> ก็ขอโทษด้วยเนาะอ่ะมาลุ้นกันวันนี้เราจะย้อนเราจะย้อนตัวเดิมนะคะเนาะ เอฟ ซี เนาะ ยังเด่นที่หนึ่งนะคะมีหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์และหนึ่งหนึ่งนะคะตามนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะเอาพอประมาณตนเนาะเอาพอหอมปากหอมคอเนาะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะมีน้อยเราก็เล่นน้อยนะคะมีเยอะเราก็เล่นน้อยนะคะพอได้ลุ้นกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆรับเงินทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ